โอเคครับพี่น้อง ผลเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ
แปลงท่าก่อนเด้อ
เอาคันนี้แปลงท่าก่อนปะ
แปลงทางขึ้น
แปลงกับแปลงแล้วไปเมื่อ ปอไม่เคยยัดสูงสินี้จะเถอะ <laughs> ปานตึกสั้นหนึ่งเดี๋ยวนี้
ว่าคุณหมอโทษธรรมดาต้องเอาลูกใหญ่รถ
อันนี้เทรลเลอร์เล็กนะครับพี่น้องโอ้นะครับแสงสว่างไม่เพียงพอดูเทรลเลอร์ใหญ่ครับอยากกระตึกชั้นหนึ่งเลยครับพี่น้อง โอ้โห นะครับ จ้ามึงย้างเข้าไปในกองเฟืองนะ ลองย้างเข้าไปด้วยค่ะเทียบมึงดูมันสูงสุดเลย รีบกองโห โอเคไปน้ำโอเคครับพี่น้องขึ้นรถแล้ว นี่ก็หันมาที่ ประมาณนี้ หลอดนี้ผมไม่ได้ต่อครับมัน4 หลอดแล้วน่าจะกินไฟพอสมควร ไปครับพี่น้อง บันนี้มีเสื้อเก๋วะ ต้องได้ช้าๆกลับครับ โอ้จ้าลงของเฟื่องช่วงหู
โอ้ย
เดี๋ยวไปดูข้างๆครับยังกระตึกชั้นหนึ่งเลยครับพี่น้อง ปอโต เสื้อกับบิดามาตื้อเอาจ้าเอา วัดบ้านนี่ไม่เคยเห็นเพื่อนญาติสู่สำนีนะ นะ ต้องได้ช้าๆนะครับพี่น้องไปแรงไม่ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นรอยรถนะครับรอยรถเยอะนะครับ ปอ โอ้เบื้องเงาครับพี่น้องสูงไม่สูงกับเทก็รถไถเบื้องเงา โอ้โห ปอตัว
เนินก้อนหิน
ปอตัวได้ใส่เกียร์เต่าเลย ไป ไป ไปไป โอ้ ก็ฮัดกันเลือกไฟแล้ว จ้ายังไฟมาจากว่ามันมีเห็นนี่ ยังไฟมายังไฟมา ดันดันดัน <laughs> เกเต้าเกเต้าเกเต้า มาแล้ว งานมันเกิดแล้วครับพี่น้อง
ดันพูดได้ป่ะ
เอา ไป ปอทุ อ๋อ ล้อลอยเลยวะ เบิ่งเอาหลังคารถไถยันมากับกองเฟืองนะพี่น้อง ฮะ โอเค พี่น้องก็เทียบดูหลังคายันมาครับ กับกองฟางครับ เทียบดูแค่นี้ครับ หลังคายันมาก็สูงเกินแล้วครับพี่น้อง อันนี้เทรลเลอร์เล็กครับ ขออภัยนะครับ เพราะว่าแสงไม่เพียงพอครับพี่น้อง โอ้โห ดูหลังคายันมากับกองฟางครับ ที่ผมจัดเรียงครับ กลับบ้านครับทีนี้ เบาๆ <laughs> ครับ ไปแล้วครับ โอเค มา มา ไป โอ้ แสงกระจ้าซะเหลือเกิน ไป เบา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  เบาเด้อ เบาเด้อ ก้อนเฟืองเรื่องคือ ไป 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 ไปแล้วครับ โอ้โห กองฟางนู้นครับ <laughs> โอเค เออ โอเค โอเค ไป มาจ้ามึงมาดิ โอ้โห แจ๋ว ดูหลังคากับกองฟางครับ แล้วมาดูคันใหญ่ครับทีนี้ โอ้โห นะครับ เดี๋ยวผมเอาไฟหลังดักขึ้นก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวไฟหลังขึ้นก่อนครับ <laughs> ต้องเจอมาจ้ะ
ลื่นมาก
มันอะไร มีเห็นหุง เออ กูต้องไปถ่ายอยู่เทิงเนาะ เดี๋ยว นะครับ มุมบนนะครับ โอ้ เบา <laughs> ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห กองมันใหญ่ครับพี่น้อง เสียวเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมลงไปถ่ายข้างล่างดีกว่าพี่น้อง อันตรายครับ ไป โฟกัส โอเค ไป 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 บักนั้นมันดันท้ายจะเลย <laughs> โอเค โอ้โห ดูกองฟางครับพี่น้อง เอา เก็บไปเป็นที่ระลึกนะครับ ไม่เคยบรรทุกสูงเท่านี้นะครับ 10 ล้อมาจอดข้างนี่ คือเราสูงไม่ซ้ำครับ <laughs> เฮิร์นมันนี่นะครับ โอ้โห ลองเทียบกับหลังคายันมาครับพี่น้องนี่ครับ เรามาดูตัวนี้ครับ บาดเต้า ไปไป นี่สมศักดิ์ศรีแท้เพราะว่าเอาขั้นน้อยไปลากได้เรือใหญ่ เอาขั้นใหญ่มาลากได้เรือน้อยเพราะว่า <laughs> โอ้คือเอสซีโอเท่นี่ ไป โอ้โห กองฟางนี่ยุยยุยยุยเลยครับพี่น้อง ยังมีท่านหอทางอยู่เอา แล้วยังพิจารณาหาทางขึ้นเอา โอ้ยไฟมอเบสเพิ่นก็ดี <laughs> ใครเนี่ยจะมาซื้อยันหมาไฟเจง เอาไป แล้วดันหน้ากี่บอกเบิ่งเด้อ ไป ไป โอเคไป บางนี้จอบดันด้างอย่างเดียวบางนี้ ไปไป โห แก้ว34แรง
34แรงขนาด
คือมีโฟกัสว่ะโอเค ดูกองฟางครับพี่น้อง
ที่ด่านทางบ่เว้ย
ฮะ
ที่ด่านทางบ่
จะว่าเดี๋ยวไปเบิ้งใช่ก่อน โอ้โห
โอ้ขึ้นงอบ้านเราโลกเลย ไป
หาทางขึ้นไม่เจอครับพี่น้อง โอ้โห <laughs> นี่เทียบกับตึกชั้นหนึ่งนี่ได้เลยครับพี่น้องนี่ สูงมากครับ ไหลเรือไฟไหลเรือไฟ <laughs> ปอ ยิบเอาหาทางขึ้นไม่ได้ ดูยาวๆครับคลิปนี้ เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึก ปอ <laughs> เนี่ย11ครับตัวนี้ อ๋อเดี๋ยวไปดูทางขึ้นครับมันจะขึ้นได้หรือเปล่านู่นครับ มา ทางขึ้นเพื่อกันดิเอาคำคูณคำคูณปู้ โอ้ยเขามีเห็นหีเห็นแต้เพื่อ อย่าดันท้ายมึงนะอย่ามาพี่ มาส่องไฟอะดู เอาโอเค เจอละเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมุมละ ไป เบาเด้อเบาเด้อ
มาดันเด้อ
อย่ามาจ้าอย่ามามึงนะ ดันเอาเฮีย เอาเก็บบรรยากาศ <laughs> ยกคือไปทั้งพูดได้เลยนะ <laughs> มามามา มาครับมาโอ้โหกองฟางนะครับพี่น้อง เบาเด้อเบาเด้อ จ้าจ้าอย่ามาดันได้มาจ้า ฟรีแล้ว โอ้34 34แรงมากครับพี่น้องไม่ได้ดันเลยครับไม่ได้ดันเลยนะครับ ไม่ได้ดันท้ายเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ34ของเรานะครับ
เบา
เนิบเนิบนะเนิบเนิบอ๋อ
มันอะไรไม่ตก
ค่อยๆเมื่อเอาสโลว์เมื่อเอา
โอ้ครับเมื่อมาดิ
พระเจ้าละมันมักลงมันนะบด
เอ๊ะเออคุณนั่งกันบ่
เดี๋ยวค่อยระเบิงหลังเอา เออเอาไป ภาษาเมื่อเอา โอเค <laughs> โอเคปลอดภัยนะครับ มามึงมาดีนะหาเด้อ มันมามึงมาดีนะ สับมาโลดสับมาโลด ทางมาโลด ทางมาโลดเสื้อมาอยู่ตัวนี้ไม่ได้ปัญหา โอ้ยเนาะ บัดยามกูมีให้เยียบพะนะเยียบเอาเยียบเอา <laughs> มึงจะได้หนเฟื่องขึ้นไหมบ่ มา มา ขึ้นมา มา เหยียบแน่รถนะ โอ้มีเห็นทางท้ายเนาะไฟมีพออ่ะโอเค มามา โอเค พอปลดสองเผา ไปได้ปะ ไปเลย เสื้อเกียร์สองเกียร์สามมาแล้วเมื่อรถพอได้อยู่ดอก มึงก็เลี้ยงกินนึงเอาเลยกินเลย
โอ้ยว่ะ หัวโอ้
ทำไมเอารอบสองมันก็เบิดเนี่ย เอ็ดเกิดกับร่างโพด ไปแล้วครับ ไป โอ้ยเก็บบรรยากาศเดี๋ยวไปเบิ่งบางทางโค้งครับ มาแล้วครับมาแล้วครับไหลรถไฟของเรา อ้าวกองอันนี้ก็ดีอ้าว <laughs> โยโยโยเบาเบาเบา <laughs> ใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้โห โอ้ยบางในก็คาดเอาปานเต้าเลยมึงเนาะ ป่าแมคโคร ถึงครับคันนู้นไปแล้ว ปาดีเพิ่นไป 800,000
มันคือพวกดีเหรอ
ของกูมีตกเหรอ โอ้ย กองเพิ่นก็ดี เอามีโฟกดครับ
มีเท่านี้แหละ
ได้เหรียญกี่หนึ่งมือว่าซั่น มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ย ตากล้องกู <laughs> รถกูคือทีมไก่แท้วะ จะได้แซงเขาไม่ได้ซ้ำเนาะ มาแล้วครับ ไปแล้ว 34 ของเรา ปิ้ว มันเหรียญกี่เลยวะ โอ้ เหรียญกี่หนึ่ง สมพอดอก